สวัสดีกันยามเย็นครับ อยู่กับหน้างานอาจารย์ชูที่ย้ายเจ้า แจ็คเขียวครับ มาขุดสระนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ป้าถือว่าเร็วมากครับ ก็น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ โอ้วันนี้สงสัยว่าจะเอาให้เสร็จเลยหรือเปล่าเนี่ย เจอทั้งโคลนครับเจอทั้งน้ำ ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กน้ำซิ่งครับ นี่ ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือนิดเดียวครับ อีกประมาณ1 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จครับสระลูกนี้ อันนี้ไม่ได้ทำชั่วโมงนะครับเหมาเลยครับเหมาสระเลยว่าสระลูกนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ ประมาณ2 ชั่วโมงได้นะเสร็จเนี่ยใช่ไหม2 ชั่วโมงกว่าๆครับประมาณนั้น แต่นั่งดูแป๊บเดียวเองนะจะเสร็จแล้ว จวดจานชู เป็นกะทิเลยครับดินด้านล่าง แต่ฝั่งนี้มันจะพังเลยครับเห็นไหมน้ำมันซึมอ่ะ น้ำมันซึมออกครับพังเลย เร็วจัดงานนี้ ความลึกก็2.50 เมตรครับ งานนี้สนุกสนาน บันเทิงศิลป์ เนี่ยเหลือแค่วังนี้นะครับ จะเสร็จแล้ว ดินแบบนี้ค่อนข้างจะทำยากครับ แต่ก็ตามสภาพครับ จารย์ชูก็ทำเต็มที่แล้ว เปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้วครับ งานนี้ถึงกับเปิดไฟทำเลยพี่น้อง อาจารย์ชูสงสัยว่าจะเอาให้เสร็จเลยครับ ต้องแบบระวังมากครับดินมันคอยจะถล่มนะพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะลาลาเละตุ้มเป๊ะ โอ้น้ำออกดีจังเลยครับพี่น้องดูว่า งูเท่าโลกขน้อยมาทำหมดสิทธิ์เลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ย กะทิล้วนๆ สนุกสนานกันเลยทีเดียวพี่น้อง เริ่มมืดแล้ว ฝั่งนี้ก็มาสุดแล้วครับเนี่ย ไปโน่นแล้ว จานชูระวังเด้อเจ้า หัวกะทิครับ ดูอ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกะทิแล้ว